ใส่จานพูนๆเลย บวบเก็บมาใหม่ๆ กินคำใหญ่ๆบวบมันหวาน ถึงเวลาผู้ซอยสวัสดีคุณนิด ไปนาเมื่อเย็นได้บวบมาสามสี่ลูกคุณนิดได้พัดใส่หมู เล็กน้อยมาโอ้ยหลายยายพรถ่ายมาไหวดอก ไหนจะปั่น พรกินพักบวบ มันได้หน่อยโพดไหม ผัดบวบ บวบยายพรไปเก็บมาเมื่อนี่ล่ะผัดบวบใส่หมู น้ำพริกปานนั้นก็ได้ทาน โฆษณาปานนั้นก็ดีเด้อตัว บวบหอมคุณนิดไม่ได้ปลูก บวบมันเกิดขึ้นเอง สามลูกไม่เจียมเอ้ยได้สามลูกบวบไม่ได้ไม่ได้ปลูกมันเกิดขึ้นเอง กำลังกำลังหลาย ประจอม เนี่ย ใหญ่แต่จาน ผัดบวบเด้อ ผัดบวบเก็บมาจากนา สวัสดีจ้ายายพร มากินข้าวเย็นกับยายพร กินคำใหญ่ๆบวบมันหวาน เพิ่มยอดวิว จ้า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 ขอบคุณหลายๆคุณนิด กินก็พอตอบ พอตอบถอดเสื้ออยู่แม่คุณนิด เขาบังเขาพูดแตกของเขาเนี่ย ห้าร้อยเจ็ดร้อย ของยายพรพูดแตกร้อยเดียว พัดบวบ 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 จานบักใหญ่เลย กินคำใหญ่ๆบวบมันหวาน เดี๋ยว แซ่บเด้อจ้ายายพรมีคนเรียกไปกินข้าวไปก่อนจ้า ไปไฟ พอมึงมีข้าวเหนียวอยู่ดิ พอตอบกินปลาร้า อาต่อยให้กิน มา กินกับยายพร กินพับบวดบวบก่อนอย่างอื่นก่อนจะตัก ยอกแค่ยอดมารุม เนาะ กินผัก บวบ บวบปลูกเองมันนอนบัด มา กินกับยายพร กินผักบวดบวบก่อนอย่างอื่นก่อนจะตัก พอตอบกินปลาร้า อาต่อยให้กิน โทรศัพท์ก็อะไร มันคือมืดแท้ แจ้งนี่มันมีไฟอยู่ อันนี้ก็ อืมท่านแต่แก่เลยถูติดเสื้อผ้าไปนะว่าวันนี้ เดี๋ยวจะลงลงคลิปให้ดู ฉันไปจัดการดอก เออ ผู้ติดตามก็แค่ห้าร้อยกว่า เพื่อนก็ พั มีประโยชน์ บอกยายพรดูขอบคุณหลายๆ ดีใจน้ำ เพิ่มยอดวิว จ้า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 ขอบคุณหลายๆคุณนิด ร้อยเดียวก็ว่าหลายแล้ว <laughs> หากินข้าวกับยายพรเด้อ ผัดบวบ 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 จานบักใหญ่เลยเนาะ กินผัก บวบ บวบปลูกเองมันนอนบัด จ้า มารุมหลายหลายยอดมัน มีถั่ว อันมะเขือลื่น <laughs> บัดยายพรเรียกมะเขือลื่น ทางนี้เรียกมะเขือกะ มันไม่เข้าแถวกันเด้ มันมีแต่คนจะเอา สู้เด็กน้อยไม่ไหว <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ปลาร้าคือกันต้อแม่ต้อยให้ปลาร้า ไม่ไหล น้องหนิงเก่งไหม ไม่ไปทั้งใดมาทั้งใด ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกอย่างทุกอย่าง ขอให้ทุกคนทุกคน วันนี้ไม่มีข้าวเหนียว กินก็ข้าวเจ้า นี่ นี่ปลาจอม ปลาจอม มารุมหลายหลายยอดมัน ครับมันเป็นหยัง ขอบคุณจ้า ขอบคุณไม่เป็นไร ขอบคุณ ขอบคุณ ผู้ใดเข้ามาดู คอมเมนต์ให้ยายพรนะจ้า ยายพรอ่านบ่เห็นดอก บอกยายพรดู ขอบคุณหลายๆ ดีใจน้ำ เนาะ กินผัก บวบ บวบปลูกเองมันนอนบัด มารุมหลายหลายยอดมัน จะได้ ยอดวิวเพิ่มขึ้น เมื่อวานนี่มันหยุดสักงักเลย เมื่อวานไปไหนมาไหนไม่ได้เลย พี่ซามากินข้าวกับป้าเอ่อกับพี่พร ผัดบวบ เอามาจากนามา มาตอนเย็นเนี่ย เล็กน้อยมา โอ้ย หลายยายพรถ่ายมาไหวดอก ไหนจะปั่น น้ำพริกนี่ปกติของยายพร แล้วก็ผัก ผักก็มียอดมะรุม มียอดแค มี มีกระถิน มียอดกระถิน ตีของเก่ากองเขากองเขาใหญ่ มากินข้าวก็แม่พร้อม พันร้อยๆนึงเนี่ย มันได้มัน โทรศัพท์ก็ได้ มันคือมืดแท้ แจ้งนี่มันมีไฟอยู่ เฮงเฮงปังปังอหย่างก็ขอให้ผ่านไปหมดทุกอย่าง ขอให้ผ่านไปทุกอย่างทุกอย่างขอบคุณมาก กินคำใหญ่ๆบวบมันหวาน ไม่ไปทางใดมาทางใด อยู่นะ และลูกแค่ยอดแค่ ยอดแค่ยอดมันรุม